นี่ดีกว่าจะอ้วนนี่ของชอบ เออเฮ้อวิ่งมาหาแล้วจะอ้วนเนี่ย เงียบ งั้นกินอยู่เนี่ยเอา ไม่อร่อยไหม โอ้อยากให้ไปป้อนต้นไม้ ขึ้นมาขึ้นมาพ่อ พ่อพ่อขึ้นมา เอาขึ้นมาให้หนูพ่อ เอาปักไว้นี่นะนี่เอาแล้ว เอาแหว่งมาเร็วเร็วเร็ว นี่จะแหว่งแสนรู้เงียบ กินอยู่นั่นเหรอเออไปกินตัวนู้นเอาเอาเอาไปแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคิดถึงคิดถึงอืม โอ้โอ้โอ้ขึ้นยากโอ้โอ้ <laughs> อะแงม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  ใกล้เอาเอา อะไรนะกระดึบกระดึบกระดึบ เงียบ เอาแก้วมังกรไม่เอาเหรอ ไม่ชอบเหรอ อ๋อชอบทำไมจะไม่ชอบ ของแซ่บเนาะ มาเร็วเอามาเร็ว
ไปละ
จุ๊บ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  สวัสดีครับเอา เร็ว มาเร็วมาเร็ว เอานกก็ กลัวอะไรกลัวนก กลัวนกพิราบเหรอ เงียบ วันนี้ได้กิน มังกร แก้วมังกร มาแล้ว กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบอ้วนมาเร็ว อ้วนอ้วน ต้องเดินไปใกล้ๆเอาเอา อะไรนะกระดึบกระดึบกระดึบ เงียบ เอาแก้วมังกรไม่เอาเหรอ ไม่ชอบเหรอ อ๋อชอบทำไมจะไม่ชอบ ของแซ่บเนาะ ไปละขึ้นไปละ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาต้อนรับอย่างดีเลยมาแล้วมาแล้วโอ้โห ใจเย็นใจเย็น นี่ มานี่มานี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ ว้าว กินโชว์เลย อร่อยไหม กินงับงับแป๊บเดียวหมด นี่ งับ เดี๋ยวตามไปนู่นนะ มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเจ้าขาว มาแล้วมาแล้วเอาเอาเอา ใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้ มานี่มานี่ นี่ กลัวนกพิราบนะ เร็ว ไปละ มานี่ กลัวเจ้าแดง โอ้นั่งกินฉ่ำเลย เจ้าแดง เจ้าขาวกลัวแก แกมันไล่ไป ไปไหนมาแล้ว นะกินไวมาก แป๊บเดียวหมดของชอบเลย เอา เอาเดี๋ยวนก แป๊บนึง นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ ของชอบ แก้วมังกรกินง่าย จีจีไม่มีมีด สับให้เขาชิ้นเล็กๆ เอาชิ้นใหญ่ไปเลยคำเดียวอิ่ม ลงมาเอา กรึบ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  เงียบ <laughs> ถ้าชิ้นใหญ่ก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กาวมาแล้ว <laughs> โอ้ลงมาลงมาลงมา อึ๊บ เร็ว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  ขาลงมาลงมา เอานี่เอานี่ ครับอืม สบายใจ ขึ้นไปแล้วต้นไม้โอ้โหโดดไปนู่นแล้ว เรือตัวไหน จะแหว่งไปไหนเนาะ แหว่ง อันนี้ไหม โอ้โห อะไรอ่ะใครไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตาเอ ตาเอมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะแหวงโอ้ยไง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจะแกะให้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นี่อยู่นี่อึ๊บ <laughs> จะแหว่งไม่กลัวใคร เว้ย นี่ขึ้นไปกินนู่นเลย แงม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  ไหนใครมาอีกมาอีก มาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็ว เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ลืมจิ้ม เอามาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอา เอาน้ำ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 เอาน้ำปักน้ำปักน้ำปัก แง้มแหมของชอบนี่อุ้ยมีเหน็บไปในต้นด้วยฉลาดมาก มีเหน็บไว้กินด้วยนะ ของแท้ เอาใครยังไม่ได้มาแล้วไหนตัวหนึ่งไปซ่อนอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ฮะ <laughs> เอาขาลงมา มาเร็ว อะไรอะไรโอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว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  ลงมาลงมา งานลงมาเร็ว ขาลงมา ลงมาเร็ว ชิ้นมันใหญ่เกินนะ ปึ๊บ เอา เอา เอาเร็ว กรึบกรึบคึบ กลับ เอากินแบบนี้เลยเหรอ เอา ตกลงกินแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยกล้องก็ เอา เมาดีๆดิ เอาขาว เอานี่ เร็ว มาเร็ว มา อ่ะ เอาเร็ว เอาไง โอ้ย ผลไม้เขาก็ไม่แกะให้ เอาตัวเล็กก็มาตัวเล็ก เอา อยู่นี่เหรอ เอาลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอาเร็ว เอาแหว่งมาเร็วเร็วเร็ว นี่จะแหว่งแสนรู้งับ กินอยู่นั่นเหรอเออไปกินตัวนู้นเอาเอาเอาไปแล้ว ไหนอะ เร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคิดถึงคิดถึงอืม โอ้โอ้โอ้ขึ้นยากโอ้โอ้ <laughs> อะแงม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  กินแบบสบายใจ แซ่บไหม จะกินลูกใหญ่ๆอิ่มไปเลย นี่หันดูกล้องด้วย ไงโชว์กล้องด้วย หันโชว์กล้องด้วยนะไม่ธรรมดา นี่เป็นไง โชว์กล้องด้วย โชว์กล้องด้วยเหรอเนี่ย ไปไหนอะ <laughs> วิ่งหนีไปไหน กลัวคน นี่นี่อะ เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตัวนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอประจำล็อกแรกล็อกแรก จะเอามั่งไม่เอามั่งลีลาเขาเยอะ เนี่ย ตกลงเอาไหม เร็ว ลีลาเยอะมากอะ จอมลีลา นู่นเห็นไหม จอมลีลา เร็ว เอาลีลาเยอะ ไม่งั้น ให้ตัวอื่นดีกว่า เดี๋ยว <laughs> มาแล้วโอ้โห เอา อย่างงั้นก็กลัว นี่ดีกว่าจะอ้วนนี่ของชอบ เออเฮ้ยวิ่งมาหาแล้วจะอ้วนเนี่ย งับ งั้นกินอยู่เนี่ยเอา ไม่อร่อยไหม โอ้อยากให้ไปป้อนต้นไม้ ขึ้นมาขึ้นมาพ่อ พ่อพ่อขึ้นมา เอาขึ้นมาให้หนูพ่อ เอาปักไว้นี่นะนี่ ลีลาเยอะ ต้องให้ป้อน <laughs> ขึ้นไปกินนู่นแหละ บนต้นไม้ มาแล้ว <laughs> วิ่งกรึบกรึบกรึบทำอะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาลงมา เออเดี๋ยว นี่นี่นี่งับ แหม ของชอบ หายตัวแล้ว